Hey yo, what's up? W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 hat the What? こんにちは、名前は Kuro Ogami です。สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับผม Kuro Ogami กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันกับเกม Call of Duty Mobile นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ skin Damascus ต่อนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำ skin มีดนะครับ skin มีดสั้นนะครับ เป็น part ที่2นะครับผมก็จะไปทำต่อกันเลยนะครับ ก็ เราจะไปที่ loadout ก่อนนะ เราจะไปเอาตัวมีดเรามาก่อนนะครับ มีดอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยมีอยู่นี่เลย ก็ quest ที่เราเหลือตอนนี้นะครับ ก็จะเป็น แป๊บนึงนะครับ ที่ camo นะครับ quest ที่เหลือตอนนี้นะครับ ก็ สเก็ตทำแล้วเสือเราทำครบหมดแล้วครับ ก็จะเป็นป่านะครับ ป่าก็คือนะครับ ให้เรานะครับ สหาย50 คนโดยใส่ perk Dead Silence นะครับ อันนี้น่าจะง่ายอยู่นะ แค่ใส่ perk Dead Silence นะครับ50 คนแล้วก็จะไปทำกันเลย เราจะใส่ perk Dead Silence อยู่ไหนเนาะนี่ไง ย่องแล้วไม่มีเสียงนะครับผมก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะ จริงๆ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยทุกคน ใส่ perk Dead Silence แล้วก็อะไรอีก น่าจะแค่นี้นะครับผม ก็ตัว score screen นะครับ ผมจะใช้เป็นเดี๋ยวนะ ไปที่หมวดนี้ก่อน multiplayer อันนี้ดีไหม Secondary School เอ้ยมันจะดวลอาวุธอะไรกันบ้างวะ <laughs> มันดวลอาวุธอะไรกันบ้างอะผมไม่รู้หมวดนี้ผมไม่เคยเข้าไปเล่นเลย ก็ตัว score screen นะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวรถนะครับ เพื่อช่วยในการ stun ศัตรูนะครับ ในการช็อตศัตรูเราก็จะเข้าไปฝันได้ง่ายขึ้นนะครับผม ก็จะไปเล่นหมวดนี้ดูนะครับทุกคน ก็ไม่รู้นะว่าอาวุธรองเนี่ยมันใช้อะไรบ้างเนี่ยแบบอย่างเช่นมีปืนพกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ผมไม่รู้ผมไม่ได้เข้าหมวดนี้เลยจริงๆผมไม่เคยเข้าเลย ก็จะลองดูนะครับว่า อะไร <laughs> โอ้ผมลืมผมไม่รู้ผมจะพูดเลย แล้วก็จะมาลองดูนะครับ ว่าหมวดนี้มันใช้อาวุธอะไรบ้างผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ <laughs> สมองพอทอ ก็นะครับ ถ้า คลิปที่แล้วผมก็ไม่ได้ดูนะว่ายอดวิวเท่าไหร่แล้วนะครับ part แรกนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูครับขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ผมก็จะทำคลิปอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จนกว่าจะแบบว่าแบบมีคอนเทนต์แบบจริงๆจังๆนะครับ ผมตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีเหมือนกันนะครับโอเคครับ ตอนนี้เกมก็เริ่มแล้วนะครับผม อ้าว ทุกคน <laughs> ผมขอตัดออกไปเลยได้ไหม ผมขอตัดไปเลยได้ไหม
I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Hey, I think I
โอเคครับผมจะขอตัดไปนะครับ เราไม่รู้ว่าโหมดนี้มันเป็นยังไงไงทุกคน ผมก็เลยขอตัดทิ้งไปเลยแล้วกัน ทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เล่นโหมด One Shot One Kill เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เนื่องจากเราไม่รู้นะครับว่ามันเป็นโหมดอะไร เพราะว่าผมเห็นมันบอกว่ายินดีต้อนรับสู่โลกแห่งอาวุธรองนะครับ ก็เลยกดเข้าไปดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ผมก็เราจะไปเล่นโหมดอะไรดี10 10ไหม10 10น่าจะไหวปะ10 10นะครับ น่าจะไหวอยู่แหละครับ ผมว่า แล้วก็น่าจะปั๊มสกอร์ได้เร็วด้วยนะครับผม ก็เราจะมารอดูกันว่า เราจะเจอคนโหดหรือเปล่า ถ้าเจอคนโหดเราก็น่าจะปั๊มสกอร์ยากอยู่นะครับ แบบเจอแบบอันเนี้ย operator skill เงี้ยตายหมดเลยอะไรเงี้ย โอ้สู้ยากอยู่นะ จริง ผมก็จะไม่เล่นแบบเงียบๆเหมือน part แรกนะครับ part แรกอ่ะผมไม่ใช่ว่าผมแบบเอาเสียงออกหรืออะไรนะ คือผมไม่พูด ผมคือผมตั้งใจมาก ผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าตั้งใจแล้วแบบก็จะไม่ค่อยพูดนะครับผมแต่ถ้าแบบ <laughs> ถ้าไม่ตั้งใจแล้วก็จะพูดมากแบบนี้แหละครับ ปกติ <laughs> จะเป็นคนที่พูดมากมากเลยนะครับผม ว้าว มียามาโตะด้วย คนญี่ปุ่นก็มาจังหวะนี้ ฮะ เพิ่งรู้ว่า10 10มีโหมดนี้ด้วย <laughs> มีด่านนี้ด้วย ทุกทีมันจะเป็นด่านเล็กๆไม่ใช่เหรอ ฆ่ากี่คนวะเนี่ย100 คนจัดไป ก็น่าจะไหวอยู่ <laughs> น่าจะไหวอยู่แหละ ทุกคนผมว่าผมไหวนะ โอ้ย เกะกะจริงเว้ย สไนมาเรียบร้อยพอแล้วว่าสไนต้องมา โอ้ยฟันไม่โดนได้ยังไง ได้ยังไง ไม่ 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 โดนไม่โดน ไม่โดน คลิปนี้ผมจะไม่ตัดเยอะนะทุกคนผมจะอัดแบบอัดไปเลย ก็จะมีตัดบางตอนครับ ตอนที่แบบว่าเล่นเล่นดูแบบโง่ๆนะครับ ผมก็จะตัดออกบ้างนะครับ เพราะมันไม่ควรจะโง่จนเกินไปนะครับผม ฮันแน่อะ <laughs> ไม่ไหวแล้วนะ จะเลิกเล่นมีดแล้วนะ
Hostile hunter-killer drone inbound. Enemy Shock RC
อ้าย ทำไม ทำไม
I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need
อย่าไม่รู้
I think I need to figure out the segregation.
มาแล้วปุ๊บปุ๊บโอ้โห อีกแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้วนะ อ้อย มันชักจะเกินไปแล้ว เจ้าชักกำเริบเสืบสาร ผมใช้ปืนได้ไหม ผมไม่ไหวแล้วทุกคน โอ้แตกหนึ่งสวยพี่สวย แตกหนึ่งสวยพี่สวย ปุ๊บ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  จุก จุก master จุ๊บ จุ๊บ อ่ะเขาไม่เห็นผม อ่ะจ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 ะอ่ะ ปัญญาอ่อน gaming ไม่นะเครื่องบิน ไม่นะเจ้าเครื่องบิน เจ้านี้ช่างโง่เง่าเสียเหลือเกินนะ เครื่องบินเลยกลัว ไม่อย่าทำไร อีกแล้ว ทุกคนผมไม่ไหวแล้ว ขอใช้ปืนได้ไหม อยากใช้ปืนมากเลย เรียบร้อยได้แล้ว1 คิว2 คิวสวยๆโอ้ชาตินี้มันจะได้สักกี่คิววะ ปุ๊บ ปุ๊บ ทำไม เราจะหัวร้อนแล้วนะ รู้ไหมว่าหมาป่าเวลาหัวร้อนมันเป็นยังไง ไอ้หนู โอ้ย วางโลวางโลโลพิฆาต ชึบ ชึบโอ้ยมันไม่โดน ได้ไงวะ เฮ้ย ไม่นะ เจ้าว่า เจ้าอาจว่าทำให้ข้าอับอาย เจ้าหนุ่ม เจ้า บังอาจยิ่งนัก เอ้าวืด เอ้าฟันแห้ง <laughs>
Be advised, hostile sentry gun spotted.
จะทำให้ข้าต้องขายที่หน้า ข้าจะไม่ให้อภัยพวกเจ้า ข้ามาแล้ว มีดพิฆาต มีดพิฆาต ไป จุบจุบ ไม่ถึง
Enemy airstrike incoming. Careful.
<laughs> ตาย
Hostile stealth chopper inbound.
เดือแจก พอเขาคนอื่นเขามีแต่เดือแบกอันนี้ผมเดือแจก เดือแจก gaming ไปแล้ว Let's go man นี่แน่ อ่ะ <laughs> คนเปลี่ยนโหมด โอ้ยตอนนี้ผมจะไม่ตัด <laughs> มันเป็นความฮาที่มันมีเยอะมาก ติงตองเกมมิ่ง เหนื่อยใจกับตัวเองจริงๆ โอเคทุกคนเราจะตั้งใจละแต่ตาหน้าเราจะเล่นแบบว่าทีมไม่ใช่เราจะเล่น Domination ปกตินะครับผมก็จะไม่กวนอีกแล้วนะครับผมก็จะไม่เอาไปเล่นแล้วไม่จะไม่ห้าวอีกแล้วนะครับผมจะไม่ห้าวแล้วจะเป็นเด็กดี เด็กดีคืออะไร50 คนใช่ปะโอเคปะก็ Domination ก็ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้ นี่ไงทุกคน Domination สักโหมดเลยมันโหมดไหนก็ได้เลยจริงผมว่า ไม่เกี่ยวหรอกจริง แบบวิ่งฟันวิ่งฟันอย่างเดียวเงี้ย ค่าตัวชิวๆนะครับคิดว่าชิวๆนะครับ โอเคทุกคนเริ่มมาตอนนี้ก็ เพื่อนก็เรียบร้อยนะครับ มาแล้วทุกคนตอนนี้ มีดพิฆาตมีดบิน มีดมาแล้วจ้า ชึบชึบชึบ นี่ไงมีดมาแล้วมีดมาแล้วเราจะไม่แบบไม่ยึดจุดนะทุกคน เราไม่ได้โยนนะครับแต่เราจะมาทำภารกิจของเรา โอเคโอเค let's go my friend my friend ปุ๊บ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 เออ <laughs> อะไรวะเนี่ย ไม่นะ ยาเมโร เดซิเน ยาเมเตกุตาไซ อะไร อะไรโลอะไรโลอะไรโลยิงไม่โดนหรอก
All these thoughts keep me up at night. Yeah. What am I doing?
ชุบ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 ตืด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  ไม่สไลด์ คนอื่นเขามีแต่สไลด์ฟัน วิ่งฟันก็มันได้จ้า ชึบ ชึบชึบชึบวิ่งฟันก็มันได้ วิ่งฟันก็มันได้ไอ้หนู Hey yo what's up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  what the what อะไร ตายได้อย่างไรหรือ บังอาจมาก เล่นมีดไม่เก่งก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละมันจะประมาณนี้ทุกคน คือพวกคุณรีบเหรอครับ <laughs> รีบจบจังเลย กำลังมันเลยโธ่ ไอ้บ้า ไปเลยทุกคนตอนนี้ <laughs> ยาวๆยาวๆเราจะไม่ตัดนะครับคลิปนี้เราจะตัดแค่ตอนที่เราไปเข้าโหมดนั้นนะครับเราเข้าปิดโหมด ปึ๊บปึ๊บระเบิดพิฆาตลงไป
Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud.
Go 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 Power Ranger
You just gotta get rid of the bad thoughts. Hating others 'cause you know that they
ไม่ถึงใช่เพื่อนฆ่าละเสียใจ
you're alive in this life, you got time, go get it. All these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it
นี่ ขวดเราก็ยังไม่เว้น ชุบชุบนี่นี่แน่นี่แน่ ตุ๊ด ข้าคือพระเจ้าแห่งโลกใบนี้ อ้าวตายเฉย อ่ะจะจุบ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  อ่ะจุบจุบอ่ะอ่ะจุบดีดี ฟันวืด ปุ๊บ นั่นเลย นี่อ่ะ นัดเดียวที่หัวหลับเลย ชุบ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 นี่ไงนี่ไง ชุบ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 วางโล่วางโล่ หลอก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 ศัตรู ชุบ นี่ไง อ่ะไม่ใช่อ่ะเพื่อน อ้าวโดนได้ไงวะ โดนได้ไงวะ โดนได้ไงก็ยังงงอยู่ แล้วง่ายทุกคนแล้วก็จะไปทำอาวุธอื่นอีกก็จะยากอีกเหมือนเดิม ท้อ แล้วคนสุดท้าย แห้งอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเราฆ่าได้เท่าไหร่ทุกคนตอนนี้เราฆ่าไปเรื่อยๆเลยครับผมก็ฆ่าแบบ ไม่สนใจอะไรแล้วทั้งสิ้นตอนนี้ อุ้ย โอ้ อะเขายิงผมนัดเดียวไม่ใช่เหรอ ทำไมมันเบอร์2นัดวะงง What เนี่ยนะผมอยากได้ skin นี้มากเลยแต่ผมสุ่มไม่ได้ผมว่าผมจะเลิกสุ่มละ ผมจะไม่เกลือผมจะไม่เหมาหมด <laughs> ผมเหมาหมดกันเดินผมไม่มีตังค์ เสียใจอยากได้อยู่นะแต่ก็แบบ งบประมาณที่น้อยนะครับ งบประมาณมีจำกัดจริงก็อยากได้แบบถ้าแบบสุ่มได้ก็จะมารีวิวนะแต่สุ่มไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ <laughs> สุ่มไม่ได้ก็ช่างมันเถอะนะครับตอนนี้ก็เหลืออีก21 เอ้ย24ตัว <laughs> พูดผิดเหลือ24ตัวนะครับผมก็ชิวๆนะครับผม ไม่ต้องรีบเรื่อยๆ แต่คลิปนี้มันยาวเกินไปก็ต้องขอตัดออกนะครับผมก็จะตัดตอนที่แบบว่า คิดว่า ผมดูปัญญาอ่อนที่สุดอะลง <laughs> ก็จะตัดตอนนั้นลงนะครับผมก็ ไม่รู้นะครับว่าจะชอบหรือเปล่านะ <laughs> ก็จะตัดลงไปนะครับผมก็ รอดูกันว่าคลิปจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> ผมก็ยังไม่รู้เลยนะจริงๆตอนนี้เดี๋ยวเราดูกันอีกทีนึงนะครับผม
These thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, oh.
Go Go Power Ranger ไปละจ้า ด่านนี้เราคุ้นเคย Short House อ้าวเพื่อนไปไหนวะ เพื่อนหาย ชุบ เนี่ยทุกคนผมกดสไลด์ไม่ค่อยติด นี่ไง
Yo, all these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep. Ay, I think I need to be on something medication. I think I need to figure out the segregation. I think I needed just a better education to understand a world that's so complicated. Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's fading. I feel hated, I feel hatred.
โอ้ย
I'm lost deep in my mind that I created.
โอ้ ยติดเพื่อน
I have dreams where my life is devastated.
เสียดาย เมื่อกี้วิ่งติดเพื่อน
Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin cause this life is no haven. Nod your head if you get what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right?
<sighs> ไม่ โดนได้ไงวะ
Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah.
เรียบร้อย สวยๆ
Can't think straight, need the light.
อ่ะ ตายตอนไหน
I really think I understand this world now.
เราจะไม่วิ่งผ่านอัน นี้นะเราจะไม่วิ่งผ่าน
Got my head spinning round in a circle.
นี่นะ
Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external.
โอ้ยไม่รอด
Shade, no way.
นี่คิดว่าแบบ
Trying to find the meaning of
จริงๆควรจะปรับว่าให้แบบถ้ามันอยู่ในไอเนี้ยในควันเนี่ยมันควรจะแบบ
others have and live your life, hey.
มองไม่เห็นอะไรอย่างงี้นะ ไม่ใช่แบบในควันมันก็มองเห็นนะมันขี้โกงเกิน
Talk loud, every word out your mouth
เออเรียบร้อยโดนสองทางตาย
get rid of the bad
เรียบ
Hating others 'cause you know that they got a lot.
ก็ยึดไม่ได้ทุกคนแต่เราไม่ได้มาทำเพื่อยึดนะครับเรามาเพื่อทำมีดนะเราไม่ได้ทำมาเพื่อยึด
All these thoughts keep me up at night, yeah.
อ๋อ อ๋อ
All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light.
เพื่อนออกอีกดีงาม ขอบคุณครับ เนี่ยผมไม่เข้าใจว่าทำไมต้องออกกันผมไม่เข้าใจเลยจริงๆไม่เข้าใจจริงๆสงสัยมานานละ ออกเพื่ออะไร
Hostile sentry gun in your AO.
ฟันวืดแล้วก็ตาย เยี่ยม ไปเลยลูกพ่อ แต่จงไปสังหารมันซะ เข้ามาแล้วไอ้หนู นี่ไง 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 อ๋อเดินติดยางล้อรถตาย เนี่ยไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวหยิบผิดอาวุธ ชึบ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  What the อะไรวะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนไปยึดหน่อย ตายแน่นอนเรียบร้อย ชึบ
Feels so real that I wake up shaking. Need thicker skin 'cause this life is no haven. Nod your head
อ๋อทำไมเพื่อนยิงไม่ตายวะงง
All these thoughts keep me up at night.
เริ่มเดือดแล้วจังหวะเนี้ย
Did I do it right?
What แล้วเพื่อนยืนทำอะไรอ่ะ
Can't think straight, need the light. Yo, all these
จะด่าแล้วนะ
What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night.
อ้าว
I can't think straight, need the light.
อะไรวะ
I don't really think I understand this world now. Got my head spinning round in a circle. Everybody lacks what they need internal, so they compensate with everything external. Not trying to throw shade, no way. I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if you try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta get rid of the bad thoughts.
ตืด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 อ่ะเฮ้ยทำไมข้างผมมี4คนอ่ะ What อะไรเนี่ย เดี๋ยวทำไมข้างผมมี4คนงงเอาห้าเข้ามาทีหลังนี่ก็ได้เหรอโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะครับเอาเดี๋ยววืดเอาเฮลทีมทำรายการนี่ไง <laughs> ไม่นะชุบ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  ชึบชึบ ชึบ What the
All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night, yeah. I can't think straight, need the light. I need to breathe, get me up and out of the sheets, onto my feet. Another cup of coffee and me, that's what I need. My eyes puffy, I can't see. I'm too tired to function, but too lost to sleep.
Hell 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 เดินวนทำไมวะ หลอน
I think I needed just a better education
เรียบร้อย เพื่อนยิงไม่ตายครับ เพื่อนคือบอทครับ
Intoxicated, every night faded, just so I can sleep thinking that it's hated. I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created.
เอ อทำไมผมต้องโดนลุมยิงด้วยวะ
Feel so real that I wake up shaking.
ฮะ
Need thicker skin 'cause this life is no
อือ ไม่สไลด์อะไรหามาละ ตอนนี้เริ่มเดือดเดือดละ อ๋อ อีกแล้ว เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ จะไม่ไหวแล้วนะ โอเค ทำใจแล้วกัน ก็จะพยายามหัวร้อนให้น้อยที่สุดนะครับ ก็พยายามใจเย็นอยู่นะครับ ตอนนี้ ก็เริ่มเดือดๆนิดนึงแล้วแหละ ก็ไม่ถือว่านิดหรอก ก็เยอะอยู่
There's happiness if you try to live the right way.
อือ
About what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step forward, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now.
<sighs>
You just gotta get rid of the bad thoughts.
ตอนนี้นะครับ เราก็จะทำให้มันแบบว่าให้เร็วที่สุดเลยนะครับ ผมก็ จะวิ่งไปดักรอตรงจุดเลยนะครับ ตอนนี้รีบไปแล้ว กูมาแล้ว เอา <laughs> ฮัลโหล อยู่ดีก็ตายเฉย ตายได้ไงก่อน มาแล้วจ้าอัด อัดอัดจุดจุด <laughs> ตัดไม่โดน โอ้ย ขยันยิงจัง
Be advised, hostile sentry gun spotted. Enemy contact. Enemy sentry gun has been destroyed. Friendly sentry gun deployed.
โอเค เอาที่สบายใจเลยอะไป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  ไปไปไปทำอะไรก็ทำไปเลยไปไปไป อยู่เฉยแล้วเนี่ยนี่อยู่เฉยแล้วเนี่ย เหนื่อยแล้วนะเนี่ยจริงๆเริ่มเหนื่อยแล้ว ดูไม่ได้เลย เริ่มท้อแล้วนะ
I need to breathe, get me up and
นี่ไงนี่ไงท้อท้อ ท้อ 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 ท้อท้อท้อเริ่มท้อแล้ว เริ่ม
To understand the world that's so complicated, intoxicated, every night faded,
ฟันไม่โดน
I feel hated, I feel hatred. I'm lost deep in my mind that I've created. I have dreams where my life is devastated. Feel so real that I wake up shaking. Need thicker skin cause this life is no
อย่าให้ได้จับปืนนะ
what I'm saying. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night,
นี่
yeah. I can't think straight, need the light, yo. All these thoughts keep me up at night, yeah. What am I doing? Did I do it right? Yeah. All these thoughts keep me up at night.
อย่าให้ได้จับปืนบ้างนะ
I really think I understand this world now.
เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน
Everybody lacks what they need in
เอ้ยทำไมมันฟันไม่โดนสักทีวะ
No way, I'm just trying to find the meaning of life, hey. There's happiness if we try to live the right way. Forget about what others have and live your life, hey. Be aware of who you are, what you're good at. Take a step back, see where your foot's at. Stand tall, stand proud, talk loud. Every word out your mouth has purpose now. You just gotta
ไปเลยเพื่อนไปตายหมด
cause you know that they got a
ขอบคุณครับ
You got plenty, you're alive in this life. You got time, go get it. All these thoughts keep me up at night. Yeah, what am I doing? Did I do it
นี่ไง ยิงบ่อยไม่ใช่หรอ ยิงเราบ่อยไม่ใช่หรอ จำไว้ซะว่ามีดก็ฆ่าคนได้ถึงแม้จะแพ้ก็เถอะ <laughs> ผมคิดว่าตอนนี้ภารกิจก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็จะแบบมีอาการหัวร้อนหน่อยๆนะครับผมเนื่องจาก ผมโดนลุมยิงหลายรอบมากคือแบบ โดนเกือบทุกครั้งอ่ะหลบไม่เคยพ้นเลยมันเล่นคนเดียวเลย เห็นว่าเป็นมีดแล้วอ่อนแอเหรอถามจริง
Defeated. Don't let this happen again.
เราก็จะมาดูกันว่าครับตอนนี้ว่าเราได้ skin ทองแล้วหรือยังนะครับผมตอนนี้เราก็จะมาดูว่าโอเคนะครับตอนนี้เราก็เคลียร์ quest ทุกอย่างหมดแล้วครับตอนนี้เราก็ได้ skin ทองของมีดมาเรียบร้อยแล้วก็ skin แพลตินัมนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรมากครับเพราะว่า คลิปที่แล้วก็ทำมาเยอะด้วยแหละแล้วก็เลยแบบว่า มาทำต่ออีกนิดหน่อยนะครับผมก็เลยเสร็จเร็วนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ถือว่าเราได้ skin ทองของมีดแล้วก็ถือว่าเรา จบไปเรียบร้อยแล้วครับภารกิจก็จบเสร็จสิ้นแล้วนะครับของ อาวุธชิ้นแรกนะครับในการทำ skin Damascus นะครับหรือว่าลายพราง Damascus นั่นเองนะครับก็ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไซโยนาระบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน